สปอนเซอร์เหลืออีกสองขวดสุดท้ายนะคะ
อือหือใช่ว่ะใช่เลย สวัสดีครับ วันนี้อยู่กันที่ บึงสลิดนะครับ ก็มาแข่งตกปลานะครับ วันนี้ เขาเปิดสายรวมนะครับ ก็มีเบ็ดเบ็ดฝรั่งเบ็ดลอก ชิงหลิวสปิวนะครับ มาตกได้หมดค่าคันสามร้อยบาท ก็วันนี้จะแข่งปลาไซส์หนึ่งกิโลสองกิโลแล้วก็ ปลาน้ำหนักสูงสุดนะครับ มาดูครับวันนี้จะ รอดกับการแข่งขันหรือเปล่านะครับ เอาชิงหลิวมาสู้กับสายยาวดูครับ จะรอดไหมวันนี้ไปดูกันครับ เหยื่อเหมือนเดิมครับวันนี้เป็นเหยื่อสำหรับตกปลาจีนนะครับ ก็กำลังพัฒนานะครับ เร็วๆนี้จะออกวางจำหน่าย รอกันก่อนนะครับ เป็นเหยื่อตกปลาจีน การผสมนะครับ ผมจะผสมไว้สองแบบ คือแบบแรก ใส่น้ำไป นะครับ แค่นี้พอหมาดๆพอนะครับ แบบที่สองจะแบ่งเหยื่อไว้ แบ่งเหยื่อไว้ เติมน้ำไป ให้มันชุ่มน้ำอีกสักนิดนึง ตัวนี้เอาไว้เกี่ยว เอาไว้ เอาไว้บีบตกนะครับ บีบตก ส่วนตัวนี้เอาไว้ ตกอ้อย ตัวนี้ตกอ่อยนะครับ ตกไปเรื่อยๆ พอมันเข้าปุ๊บใช้ตัวนี้ตก ตัวที่ผสมน้ำเพิ่มนะครับ มีแค่นี้ครับเหยื่อ ส่วนการตั้งทุ่นนะครับ ผมจะตั้งอยู่ที่คอทุ่นเลย ตั้งอยู่ที่คอทุ่นเลย ใส่เหยื่อตกก็อยู่สัก สามข้อถึงสองข้อนะครับ สามข้อถึงสองข้อ เป็นทุ่นของ บ้านสวนนะครับ ชุดสายหน้าก็ เป็นแคปซูลนะครับ นี่ผมเป็นแคปซูลใช้แทนตะกั่ว แคปซูล สำหรับถ่วงทุ่นนะครับ ชิ่งหน้าวันนี้ผมใช้สองขอ ใช้สองขอยาวประมาณ คืบนะครับ ยาวประมาณคืบหนึ่ง ตัวเบ็ดเบอร์ศูนย์จุด ศูนย์จุดสี่นะครับ วันนี้ใช้ ศูนย์จุดสี่ โอเคครับ ก็ไปลุยกันเลยครับ ก็เขาเขาเริ่มแข่งกันแล้ว เดี๋ยว มาติดตามรับชมกันครับ เออ ใจเย็นใจเย็น อะไร ตักได้ไหม ตักเองนะ <laughs> ปลาเลยยี่สกนะครับ ปลายี่สก ได้ไปช่างก่อนปลาไซตัวนี้ ได้โล ผ่านละ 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 <laughs> เรียบร้อย ปลา ไซตัวแรกนะครับ พี่เสเอาไปช่างเลย
เหลือสปอนเซอร์อีกสามขวดนะคะ มีบัญชีขึ้นชั่งนะคะเป็นคันหมายเลขแปดสิบสามนะคะ หนึ่งจุดสองสามค่ะ
อื้อหือ
สปอนเซอร์เหลืออีกสองขวดสุดท้ายนะคะ
อื้อหือใช่ว่ะใช่เลย ถ้าเราเอาสี่ห้าให้มันเล่น อุ้ยหลุด
ขึ้นชั่งนะคะเก้านาฬิกาสามสิบนาทีนะคะ เป็นคันหมายเลขหนึ่งร้อยเก้าสิบสี่นะคะ น้ำหนัก ศูนย์จุดเก้าสี่ นะคะ สปอนเซอร์หมดแล้วนะคะ
เอาสี่ห้าเย่ได้ไหม มานี่เหยื่อเยอะแยะนี่ ปลาไซส์เราเล่นหน่อย อย่าไปรีบเล่นมัน แย่ สี่ห้าก็ได้นะ เอ้า น้อยวะ ไม่ไปด้วยนี่ไม่ไปตัวน้อย เนาะ ปลาเล่งตัวแรกมาแล้วครับ ตัวนี้ไม่น่าถึงโลนะครับเดี๋ยวไม่ไปตัวนี้ไม่ไปชั่ง ไม่ถึงโลเดี๋ยวมาดู หาตัวหาปลาไซส์กันต่อไปครับ ปลาอะไร อะไรนะ อะไรนะ โอ้ ออกเหงือกด้วยวะ อืม <laughs> มันหน้าแท้ เมื่อกี้เป็นไรครับ เต็มปากหลุดไปนะครับ ตัวเมื่อกี้หลุดไป เดี๋ยวมาหา ตัวต่อไป ปลาไซส์หนึ่งกิโลนะครับ ติดต่อ หลุดแล้ว เอาไปเลยครับ ติดต่อครับ ต่อน้อยๆ อืม มาแล้วเนี่ย กลับมาแล้วเนี่ย มันลุมกินนะดูเลยเมื่อกี้ เด้งไหมทำไมมันเด้งมั้ง <laughs> ทำไมทุ่นเด้งคันเด้งนะ
อะไร เด่นเข้า
อืม ปลาอะไรครับ ค่อยนะ ตังนะท่องเขาไว้ ตัง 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 เยี่ยม ยอด เฮ้ย เฮ้ย ได้วะ ไม่ต้องจุ่ม จุ่ม จุ่มก็ได้แต่แป๊บเดียวเอาขึ้นเลย ปลาเล่งครับปลาเล่งตัวที่สองสอง สำหรับวันนี้ ไปช่างเลยตัวนี้โลเลย หนึ่งศูนย์ศูนย์เป๊ะ ห้าโมงครึ่งนะครับกินข้าวก่อน แล้วมาลุยกันต่อ ผัดกะเพรา หมูสับไข่ดาว ตัวน้อยอ่ะตัวนี้ เฮ้ยเฮ้ยจะหลุดแล้ว โอ้สวิง สวิงทำไมมันหนักจังนะ หนักหัวนะอู้ หนักเลย เฮ้ย ความหวังความหวังของเรา ความหวัง เฮ้ย อายุสุก ตักได้ไหมนี่ ถ้าได้ก็ไม่ช่วย เนี่ย ใหญ่กว่านิดอ่ะ เอาไปเถอะ จุ่มไหม นี่ไง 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 <laughs> แม่ง หลุด ว่าแล้วมันเข้าเม็ดเข้ามา หลุดไปอีกแล้วนะครับ วันนี้ หนึ่งจุดศูนย์ศูนย์ตัวเนี้ย เห็นไหม ไปเร็วไปเร็ว เฮ้ย จีนเล่งนะครับตรงนี้ ความหวังความหวัง ปลาเล่ง เล่งตัวที่เท่าไหร่แล้วไม่รู้นะครับ ไม่ได้นับซะแล้ว เดี๋ยวตัวนี้ลองเทียบดูแล้วก็เอาไปชั่งนะครับ ตัวเมื่อกี้เล็กไปนะครับ ไม่ได้เอาไปชั่ง ตกสองขอนะครับเนี่ย สองขอห่างกันนิดเดียว ไปผมไปด้วย เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะผมดูบัตรก่อน บัตรไว้ไหนวะ โอเค
ก็อยู่นั่น เจ้าเจ้าแต่นี่มาขึ้นมาก่อนละ มันจ้าจ้างเขาได้วะ มันก็ถึง
เนี่ยเอา
นั่งดูเลย
จ้างดูก็ได้
ไม่รู้ ขอไปคุยกันเบส ก็คนขายมันอยู่ที่ร้านเข้าอะเหรอ
เจ็ดขีดอืม ไป สบายใจแล้ว <laughs> กลับบ้านครับกลับบ้าน <laughs> ช่างปลาตัวสุดท้ายนะครับ ตัวนี้เจ็ดขีด ก็ พลาดรางวัลไปนะครับสำหรับแมตช์นี้ ตัวสุดท้ายครับปลายี่สกเจ็ดขีด โอเคครับวันนี้ก็ได้ช่างไป ตัวสองตัวนะครับ ไม่ติดรางวัลก็หลุดกันไปหลายตัว โอเคเดี๋ยวเก็บของกลับบ้านก่อนนะครับ แล้วพบกันคลิปหน้าเนาะ โอเค สวัสดีครับ